สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้มี ของมาส่งเลยนะครับ One Piece Vivre Card นะครับ เล่มที่2นะ ระยะเวลา ระหว่างเล่ม2กับเล่มแรกนี่ ค่อนข้างที่จะนานนะครับ ชุด2กับชุดแรกห่างกันเยอะเหลือเกิน หลายเดือนอยู่ มาแกะกันเลยครับ ทุกคนอันนี้ผมแกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับ แพ็คมาดีนะ แพ็คมาดีอีกแล้ว ก็ ระยะเวลาระหว่างชุดที่1กับ ชุดที่2เนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะ ชุด1มันออกมาตั้งนานแล้ว กว่าชุด2จะออกครับ นะครับ นานอยู่นะ ห่างกันประมาณ 3-4 เดือนอยู่ นะ ก็ ชุดแรกรู้สึกจะประสบปัญหากันนะครับ เรื่องกาวใช่ไหม บางคนเจอกาวแน่น บางคนจะเก็บเป็นเล่ม ไม่อยากแกะออก เจอกาวหลวมอีก กาวไม่แน่น กาวบางเกินไป ไอคนที่จะเอาไปแกะใส่แฟ้มก็เจอกาวแน่นอีกแกะไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ชุดที่2ที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ กาวจะเป็นยังไง มาแกะเลย ผมแกะมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกัน ลองเปิดดู มีความรู้สึกว่านี่ผมได้มาน่าจะกาวหลวมเนี่ย จับดูเนี่ยรู้เลย แกะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย <laughs> โอ้โห หลุดอย่างนี้เลยเหรอ คือเตรียมพร้อมแกะใส่แฟ้มเลยอ่ะ โอ้ ดูครับ นะ โอเค มีตัวอะไรบ้างเนี่ย เล่มนี้ ก็เดี๋ยวผมจะเอาใส่แฟ้มนั่นแหละครับ นะ ผมไม่เก็บเป็นเล่มแบบนี้หรอก ก็คือเดี๋ยวจะเอาไปใส่แฟ้มนั่นแหละ มา มีอูซอฟนะครับ อ๋อ มีไอ้พวก แก๊งอูซอฟอะ กลุ่มโจรสลัดอูซอฟ มีกัปตันคุโระ นะครับ มี คายะ ใครอีก จังโก้ มีแซม โอ้โห ตัวนี้ผมลืมไปแล้วนะ เดี๋ยวมันจะมีแมวอ้วนอีกตัวใช่ไหม แมวอ้วนนะ บูจิ ผมลืมไปแล้วอะ สองตัวเนี้ยออกมาโหแรกๆจัดเลยครับ พวกนี้ ซันจินะครับ มีเชฟ เซฟ บาร์ดี้ กิง มีคาเน่ เดี๋ยวต้องมีดอนคีแน่เลยใช่ไหม นี่ไง คลิก ดอนคลิก ดอนคลิก โอ้ย มีฮอกครับ โอ้ย ตัวนี้เท่ว่ะ มีฮอก เป็นมีฮอกช่วงแรกใช่ไหม ดู กล้องผมไม่โฟกัสเลย เฮ้ยไอตัวนี้ผมก็ลืมไปแล้วนะเฟิร์สลูกน้องไอดอนคีอ่ะ โอเคก็เฮ้ยติดอะไรประมาณนี้แล้วกัน เรื่องกาวเหรอ แน่นไหมเดี๋ยวลองแกะดูดิ ไม่ถือว่าแน่นเท่าไหร่นะครับผมว่า อู้แน่นเลยอะ <laughs> แกะได้ไหมเนี่ยเฮ้ยแกะได้อยู่ แกะได้อยู่นะครับไม่แน่นเท่าไหร่นี่แกะได้ นี่มือเดียวยังได้เลย นะ โอเคเรื่องกาวไม่เป็นปัญหาสำหรับผมนะเพราะว่า ผมไม่ได้จะเก็บแบบเป็นชุดอย่างนี้อยู่แล้วไง คือมันต้องมีบางคนที่เก็บอย่างเงี้ยแบบไม่อยากแกะออกจากเล่มอะนะเก็บอย่างเงี้ย เนี่ยเก็บอย่างเงี้ย เนี่ยเก็บอย่างเงี้ย ผมก็เลยงงว่าทำไม เขาไม่ทำให้มันติดไอ้ตรงนี้ใช่ป่ะ เนี่ยติดสันตรงนี้ไปเลยอ่ะให้สันตรงเนี้ย ให้มันติดตรงนี้ไปเลย คือถ้าทำอย่างนี้มันน่าจะแกะยากเนาะ ก็เลยหลุดออกมาเป็นพวงเลยครับทีนี้ <laughs> หลุดมาเป็นพวงซะเลย ก็เอาไปใส่เข้าเล่มเนาะทุกคน ก็ตอนนี้ออกแล้วนะครับชุดที่2ใครที่ยังไม่รู้ก็ ไปซื้อกันได้นะ แน่นอนว่าเรามีชุดแรกแล้วเราก็ต้องมีชุดที่2ใช่ไหมแล้วก็ต้องมีชุดที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ที่9ที่10ต่อไปเรื่อยนะครับก็คือมีชุดแรกแล้ว ก็ต้องมีชุดต่อไปนั่นแหละนะครับเขาเรียกว่าการเรียกเพื่อนนะ <laughs> ถ้าเรามีชุดแรกแล้วเดี๋ยวมันจะเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนชุดที่2ชุดที่3มาเรื่อยๆนะครับก็ระยะเวลา ชุด2กับ3ค่อนข้างที่จะไม่ใช่ไม่ใช่2กับ3 1กับ2ค่อนข้างที่จะนานอยู่นะ สำหรับผมนะผมว่ามันหลายเดือนอยู่มันเว้นระยะห่างเกินไปอ่ะ ผมอยากให้เขาทำแบบ อย่างน้อยทุกๆ2เดือนก็ได้ทุก2เดือนทำออกมาสักชุดนึงอะไรอย่างเงี้ย นะ เราจะได้แบบมีความสุขกว่านี้ <laughs> มีความสุขในการเก็บกว่านี้อันนี้มันรอนานไปอ่ะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ One Piece Vivre Card ชุดที่2นะครับ สามารถหาซื้อได้นะกับทาง เว็บของสยามอินเตอร์หรือไม่ก็ Shopee นะครับสะดวกสบายในเรื่องของการจ่ายตังค์อันนี้ผมสั่งใน Shopee นะสั่งร้านใน Shopee ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ One Piece Vivre Card ก็ไม่ได้มารีวิวอะไรเยอะหรอกก็มาโม้นั่นแหละ <laughs> เหมือนมาโม้ว่ามีตัวอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวผมจะไปใส่ในเล่มแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับไปแล้วครับ